Cardilite เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากธรรมชาติที่ได้รับความนิยมในกลุ่มผู้ที่มีปัญหาความดันโลหิตสูงผลิตภัณฑ์นี้ ได้รับการออกแบบมาเพื่อช่วยลด และควบคุมระดับความดันโลหิตให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ โดยไม่ต้องพึ่งพาสารเคมีที่อาจก่อให้เกิดผลข้างเคียงในระยะยาว Cardilite ได้รับการพัฒนา โดยใช้สารสกัดจากธรรมชาติที่มีสรรพคุณช่วยในการปรับสมดุลความดันโลหิต และส่งเสริมสุขภาพของหัวใจและหลอดเลือด ส่วนประกอบสำคัญของ Cardilite หนึ่งในจุดเด่นของ Cardilite คือการใช้ส่วนผสมจากธรรมชาติที่คัดสรรมาเป็นพิเศษ เพื่อช่วยลดความดันโลหิตและบำรุงสุขภาพหัวใจ โดยส่วนประกอบสำคัญได้แก่ สารสกัดจากกระเทียม กระเทียมมีสรรพคุณช่วยขยายหลอดเลือดลดระดับคอเลสเตอรอล และปรับความดันโลหิตให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม สารสกัดจากใบบัวบก ช่วยให้ระบบไหลเวียนโลหิตทำงานได้ดีขึ้นลดอาการอักเสบของหลอดเลือด และช่วยลดความเครียดที่อาจส่งผลต่อความดันโลหิต สารสกัดจากดอกฮอทอน เป็นพืชที่มีคุณสมบัติช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของหลอดเลือดหัวใจป้องกันการแข็งตัวของเส้นเลือด และช่วยลดความดันโลหิต โคเอนไซม์ Q10 CoQ10 เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญช่วยบำรุงหัวใจลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ และความดันโลหิตสูง แมกนีเซียม มีบทบาทสำคัญในการควบคุมความดันโลหิต และช่วยให้ระบบไหลเวียนโลหิตทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โพแทสเซียม ช่วยลดความตึงเครียดของหลอดเลือด และควบคุมระดับโซเดียมในร่างกาย ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อความดันโลหิต สรรพคุณของ Cardilite Cardilite ได้รับความนิยมอย่างมากเนื่องจากมีสรรพคุณที่โดดเด่นในการช่วยลด และควบคุมความดันโลหิตให้เป็นปกตินอกจากนี้ ยังมีประโยชน์อื่น ๆ ดังนี้ ช่วยลดความดันโลหิต สารสกัดจากธรรมชาติใน Cardilite ช่วยขยายหลอดเลือด และลดแรงดันโลหิตทำให้ความดันลดลงอย่างปลอดภัย ปรับสมดุลการไหลเวียนโลหิต ช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นลดความเสี่ยงของการอุดตันของเส้นเลือด ลดระดับคอเลสเตอรอล มีสารที่ช่วยลดไขมันเลว LDL และเพิ่มไขมันดี HDL ทำให้ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือด บำรุงสุขภาพหัวใจ สนับสนุนการทำงานของหัวใจลดภาระการทำงานของหัวใจทำให้หัวใจแข็งแรงขึ้น ลดความเครียดและความวิตกกังวล มีส่วนช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายลดภาวะความเครียด ซึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้น เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน มีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยป้องกันการอักเสบ และช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรง ราคา Cardilite ลดราคาเหลือ 990 บาท จากปกติ 1,980 บาท ไลน์ได้โดยตรงจากผู้ผลิต เพราะเหตุใดคุณจึงสั่งซื้อออนไลน์ได้เท่านั้น นี่คือเหตุผล 3 ประการ 1. การรับประกันคุณภาพ 2. การคุ้มครองจากคนกลาง 3. การส่งมอบที่ตรงเป้าหมายอย่างรวดเร็ว 4. บริการส่งฟรี คุณสามารถตรวจสอบและชำระสินค้าปลายทางได้เลย ข้อเสนอพิเศษของผู้ผลิตใช้ได้แล้ว และคุณสามารถสั่งซื้อ Cardilite พร้อมส่วนลดสูงสุดถึง 50% ซื้อ Cardilite ของแท้ได้ที่ไหน เพื่อให้แน่ใจว่าคุณได้รับ Cardilite ของแท้ควรสั่งซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้เช่น เว็บไซต์ทางการของ Cardilite เป็นช่องทางที่ปลอดภัยที่สุดในการซื้อของแท้ และมักมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าใหม่ หากคุณสนใจสั่งซื้อโปรดเข้าชมเว็บไซต์ทางการของ Cardilite ได้ที่ลิงก์ด้านล่างในคำอธิบายวิดีโอนี้ หรือในส่วนความคิดเห็นเพื่อซื้อสินค้าของแท้ Cardilite เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมความดันโลหิตด้วยวิธีธรรมชาติผลิตภัณฑ์นี้ มีส่วนผสมจากธรรมชาติที่มีสรรพคุณช่วยลดความดันโลหิตบำรุงหัวใจ และเสริมสร้างสุขภาพ โดยรวมข้อดีคือไม่มีผลข้างเคียงที่รุนแรง และสามารถใช้ได้เป็นประจำ หากคุณกำลังมองหาผลิตภัณฑ์ที่ช่วยดูแลความดันโลหิต โดยไม่ต้องพึ่งยาเคมี Cardilite อาจเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมอย่างไรก็ตาม เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดควรใช้ร่วมกับการดูแลสุขภาพทั่วไป เช่นการรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพออกกำลังกายสม่ำเสมอ และลดความเครียด